สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ โดยเฉพาะชาวพุทธอย่างเราๆนะคะ เรื่องเวียนเทียนนะคะ คือเราเห็นภาพคนเดินถือดอกไม้ธูปเทียนรอบโบสถ์กันบ่อยๆ ในวันสำคัญทางศาสนาใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ นอกจากการเดินเดินไปตามกันเนี่ย เอ่อ พิธีกรรมนี้มันมีความหมายลึกซึ้งยังไง แล้วเราจะทำยังไงให้การเวียนเทียนมันไม่ใช่แค่ประเพณี แต่เป็นการปฏิบัติบูชาที่แบบ เติมพลังใจเราจริง ๆ ให้ได้บุญเยอะๆนะคะ
ใช่เลยครับ จริงๆ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อจะพาไปดูแก่นแท้ของการเวียนเทียนกันเลย ตั้งแต่ความหมายดั้งเดิม สัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็เอ่อหัวใจสำคัญคือการปฏิบัติทางจิตนี่แหละครับ เพื่อให้การเดินเวียนเทียนธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยกลายเป็นการภาวนาที่เอ่อทรงพลังขึ้นมาได้ เน้นความเข้าใจจากข้างในจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำทำตามกันไปเฉยๆครับ
นั้นดีเลยค่ะ เรามาไล่เรียงกันดูเลยนะคะ ตั้งแต่ว่า เอ๊ะทำไมต้องเดินสามรอบ แล้วของในมือเราทั้งดอกไม้ธูปเทียนมันบอกอะไรเราบ้าง แล้วก็ที่สำคัญ เคล็ดลับที่จะทำให้เราได้บุญสูงสุดจากการเวียนเทียนจริง ๆ นี่มันคืออะไรกันแน่
ครับ เริ่มต้นที่คำว่าเวียนเทียนก่อนเลยนะครับ จริง ๆ มันมาจากคำว่าประทักษิณในภาษาบาลีนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดในวัฒนธรรมอินเดียโบราณเขาเลยนะฮะ คือจะเดินเวียนโดยให้สิ่งที่เราเคารพเนี่ยอยู่ทางขวามือเราตลอด ในพุทธศาสนาเราก็นำหลักนี้มาปรับใช้เพื่อแสดงความเคารพสูงสุดต่อพระรัตนตรัย
อ๋อ ค่ะค่ะมีที่มาอย่างนี้นี่เอง
ครับผม การเดินสามรอบเนี่ยก็เลยไม่ใช่จำนวนแบบสุ่มๆขึ้นมา แต่มันคือการน้อมรำลึกถึงคุณอันประเสริฐ สาม อย่างโดยเฉพาะเลยคือ รอบที่หนึ่งเนี่ยเราจะระลึกถึงพระพุทธคุณ
พระพุทธคุณ
ครับ ทั้งพระปัญญา พระบริสุทธคุณ แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
รอบที่สองก็ระลึกถึงพระธรรมคุณ
พระธรรมคำสอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำสอนที่เป็นความจริงพิสูจน์ได้นำทางชีวิต ชี้ทางพ้นทุกข์
ค่ะ
และรอบที่ สาม ก็คือพระสังฆคุณ
พระสงฆ์
ครับ หมู่สงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้สืบทอดคำสอน เป็นเนื้อนาบุญที่ดีเยี่ยม การที่เราเข้าใจความหมายแล้วก็ตั้งใจระลึกถึงในแต่ละรอบนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลยของการได้บุญจากการเวียนเทียน
โห เข้าใจเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เดินให้ครบๆไป แต่เป็นการใช้แต่ละรอบเนี่ย ทบทวนแล้วก็ซาบซึ้งในคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จริง ๆ มันทำให้รู้สึกมีความหมายขึ้นเยอะเลยนะคะ ทีนี้ของที่เราถือถือกันอยู่ล่ะคะ ดอกไม้ ธูป เทียน พวกนี้มีความหมายแฝงอะไรไหมคะ หรือว่าเป็นแค่ของประกอบพิธีตามธรรมเนียม
มีครับ มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งเลยครับ อย่างเทียนเนี่ยที่ให้แสงสว่าง ก็เปรียบเหมือนพระปัญญาของพระพุทธเจ้าไงครับ
อ๋อ ปัญญา
ครับ ที่ส่องทางให้เราขจัดความมืด คืออวิชชาความไม่รู้ต่างๆ
ค่ะ
ส่วนธูปที่เรามักจะใช้สามดอกก็คือบูชาพระคุณสามประการของพระพุทธเจ้า
ก็คือปัญญา บริสุทธิ์ กรุณา
ใช่ครับครับ ส่วนกลิ่นหอมของธูปเนี่ยเขาก็เปรียบเหมือนกลิ่นศีล หรือคุณธรรมความดีงามของผู้ปฏิบัติ
อืม น่าสนใจค่ะ
ส่วนดอกไม้ก็เป็นตัวแทนของการนำสิ่งที่ดีงาม สวยงามมาบูชาใช่ไหมครับ อาจจะเปรียบได้กับการบูชาพระสังฆคุณก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดอกไม้ที่ถึงจะสวย แต่เดี๋ยวมันก็เหี่ยวเฉาไป
ใช่ค่ะ ไม่นานก็โรย
ครับ มันก็เป็นเครื่องเตือนใจเราถึงเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งได้ด้วย
โห อันนี้ลึกซึ้งเลยค่ะ ดอกไม้นี่มีความหมายสองชั้นเลย ทั้งบูชาสิ่งดีงาม แล้วก็เตือนสติเรื่องความไม่เที่ยงไปพร้อมกัน ทำให้การถวายดอกไม้ดูมีความหมายขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่เหมือนจะมีเคล็ดลับที่สำคัญกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ ที่จะทำให้การเวียนเทียนเนี่ยได้บุญแบบเต็มที่จริง ๆ มันคืออะไรคะ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ อยู่ที่จิตของเรานี่เอง บุญสูงสุดมันเกิดที่ใจ เคล็ดลับก็คือการนำหลักการเจริญสติมาใช้ตอนที่เราเดิน หรือที่เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน
โห ชื่อยาวจังค่ะ มันคือยังไงคะ
อธิบายง่าย ๆ ก็คือการมีสติรู้ตัวอยู่กับร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวครับ แทนที่เราจะปล่อยใจลอยไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ก็ให้ดึงความรู้สึกตัวกลับมาอยู่กับร่างกายเรา โดยเฉพาะที่ฝ่าเท้าตอนที่มันกระทบพื้นนะครับ
อ๋อ ให้รู้ที่เท้าตอนเดินเหรอคะ แล้วจะทำยังไงให้มันทำได้จริงๆล่ะคะ เวลาไปเวียนเทียนคนก็เยอะ เสียงดัง อาจจะวอกแวกง่ายนะคะ
ทำง่ายๆเลยครับ แค่เราจดจ่อ รับรู้ความรู้สึกที่ฝ่าเท้ากระทบพื้นในแต่ละก้าว อาจจะกำหนดในใจเบาๆก็ได้ครับว่า ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ หรือแค่รู้เฉยๆถึงสัมผัสนั้นก็ได้ ไม่ต้องบริกรรมก็ได้ ลองเดินให้ช้าลงกว่าปกตินิดหน่อย จะช่วยให้เรารับรู้ได้ชัดเจนขึ้นครับ
เดินช้าลง
ครับ แน่นอนว่าจิตมันอาจจะแวบไปคิดเรื่องอื่นบ้าง อันนี้เป็นธรรมดามากครับ พอรู้ตัวเมื่อไหร่ ก็ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่เท้าอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องไปว่าตัวเอง การฝึกแบบนี้แหละครับ คือการเปลี่ยนการเดินเวียนเทียนธรรมดา ให้กลายเป็นการเดินจงกรมภาวนาไปในตัวเลย
อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ นี่คือการยกระดับจากการทำแค่พิธีภายนอก มาเป็นการฝึกใจเราข้างในโดยตรงเลยนี่เองทำให้ได้ทั้งบุญจากการบูชา แล้วก็ได้ประโยชน์จากการฝึกสมาธิไปพร้อมๆกันเลย ดีจังค่ะ
ถูกต้องครับ และหลักการนี้เนี่ยยังทำให้การเวียนเทียนมันเป็นไปได้ทุกที่ด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่สะดวกไปวัดจริง ๆ อาจจะป่วย หรือว่าติดธุระสำคัญ ก็สามารถปฏิบัติเวียนเทียนทิพย์ที่บ้านได้
เวียนเทียนทิพย์ยังไงคะ
ก็คืออาจจะนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมในพื้นที่ที่สะดวกที่บ้านนะครับ แล้วก็กำหนดจิตน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยในแต่ละรอบ คือพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แทนการเดินรอบโบสถ์จริง ๆ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ เป็นการย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือจิตของเรานี่เอง ที่น้อมบูชาแล้วก็มีสติรู้ตัวอยู่ ไม่ใช่สถานที่หรือรูปแบบภายนอกเลยนะคะ การฝึกใจแบบนี้ทำได้ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ งั้นสรุปได้ว่าการเวียนเทียนที่สมบูรณ์ได้ประโยชน์สูงสุดจริง ๆ เนี่ย คือการผสานทั้งกาย วาจา อาจจะหมายถึงการสวดมนต์หรือระลึกในใจนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นการปฏิบัติบูชาที่ลึกซึ้งมากๆ บุญที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้วัดกันที่เทียนเล่มใหญ่แค่ไหน หรือดอกไม้สวยยังไง แต่อยู่ที่จิตเราที่มีศรัทธา มีสติกำกับ แล้วก็มีปัญญาใคร่ครวญถึงคุณพระรัตนตรัยนี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ งั้นผมขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ หลักการของการเวียนรอบสิ่งที่เราเคารพบูชา โดยมีสิ่งนั้นเป็นศูนย์กลาง เหมือนที่เรามีพระรัตนตรัยเป็นศูนย์กลางในการเวียนเทียนเนี่ย เราจะเอาหลักการนี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรา ที่บางทีมันก็อาจจะสับสนวุ่นวายได้ยังไงบ้างครับ อะไรคือศูนย์กลางที่มั่นคง ที่ดีงาม ที่เราควรจะยึดถือไว้ เพื่อนำทางชีวิตเราไม่ให้มันหลงวนไปอย่างไร้ทิศทาง ลองไปคิดกันดูนะครับ